สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์ในช่วงของต้นแบบทุนมนุษย์แล้วก็ในช่วงของทุนมนุษย์สร้างได้นะครับเรามีเรื่องที่อยากจะเรียนนำเสนอกับทางท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้มีโอกาสสัมผัสกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์พิญญดาประสานจิตนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของกลุ่มบริษัทชัยบุญบราเดอร์ ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสกับพวกเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของชมรมบริหารงานบุคคลชายคลองนะฮะแต่ยังไม่พอนะครับเธอได้นำพาความรู้ความคิดต่างๆเกี่ยวเรื่องของยุทธศาสตร์ว่าเรื่องของการจัดการองค์การซึ่งเป็นองค์การต้นแบบองค์การคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นองค์การซึ่งสังคมไทยกำลังจับตามองอย่างสูงยิ่งนะครับองค์การนั้นคือกลุ่มบริษัทชัยบุญบราเดอร์นะครับความรู้ความคิดดังกล่าวในครั้งนั้นจะเป็นความรู้ความคิดดังกล่าวเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาองค์การว่าเรื่องของคนก็คือทุนมนุษย์นะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะเราได้มีโอกาสนะและเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับสถานีทุนมนุษย์นะครับ เราจะได้พบกับผู้ชายท่านหนึ่งนะครับบุคคลท่านนี้เป็นผู้ดำเนินการก่อร่างสร้างองค์การอาณาจักรชัยบุญบราเดอร์ขึ้นมานะครับท่านมีภูมิความรู้เรื่องของการจัดการองค์การอย่างสูงนะครับท่านคืออาจารย์พัฒนชัยกุลสิริสวัสดิ์ครับกรรมการผู้จัดการครับตอนนี้นั่งอยู่กับผมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้โอกาสกับทางสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามซึ่งรายการของเราจะเป็นต้นแบบว่าในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมแห่งเศรษฐกิจอาเซียนก็คือ AEC นะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ครับกลุ่มบริษัทชัยบุญบราเดอร์เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
กลุ่มบริษัทชัยบุญบราเดอร์ของเราก็ผลิตและจัดจำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์การพิมพ์สกรีนนะเพราะนั้นเราก็ตั้งมาปีนี้ก็ครบรอบปีที่
ครับ
55 แล้วนะครับ
55นะอาจารย์ครับผมครับ
55 แล้วครับผมก็เน้นเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ สอนให้ความรู้แล้วก็ขายอุปกรณ์การพิมพ์สกรีนครับ
ครับ
ในกลุ่มก็มีตั้งแต่ผลิตหมึกพิมพ์นะครับมีโรงเรียนสอนการพิมพ์สกรีนมีรับเคลือบเงาสิ่งพิมพ์ผลิตเครื่องพิมพ์สกรีนขาย
ครับ ครับ
แล้วก็มีบริษัทในกลุ่มบริษัทสติ๊กเกอร์นะครับทำเกี่ยวเครื่อง
ครับ
inkjet แล้วก็ไวนิลแล้วก็มีบริษัทอัมพรดีไซน์ทำเกี่ยวกับแผ่นพลาสติกลูกฟูกฟิวเจอร์บอร์ดครับแล้วก็มีสุดท้ายก็มีบริษัทซิงซอฟทำเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์ทางด้านการบริหารการจัดการครับ
ครับ ครับมุ่งเน้นเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์
ใช่ครับผมอยู่ในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของโรงเรียน ที่ฝึกและสอน ช่างฝีมือใช่ไหมครับ
ไม่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการพิมพ์สกรีนอย่างเดียวครับให้มีความรู้ความเข้าใจต่างๆนะเรียนก็ประมาณสัก
อ๋อครับ
4-5 วันครับ
อืม
เรียนจบก็สามารถที่จะเป็นอย่างน้อยก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพิมพ์สกรีนครับ
ครับแสดงว่าบุคลากรต่างๆที่เข้าไปทำงานกับทางกลุ่มบริษัทชัยบุญบราเดอร์ บางส่วนงานบางตำแหน่งงานก็ต้องไปอบรม
ถูกต้องครับ
อ๋อครับ
ต้อง
ผมเคยเห็นหลักสูตรของอาจารย์เนี่ยจะเผยแพร่กับสังคมด้วย
ประเทือ ครับ
สำหรับคนที่มีความต้องการหรือผู้สนใจด้วย
ครับ
นะครับเพราะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือบุคลากรที่ยังว่างงานก็ยังสูงอยู่ในสังคมไทยนะครับ
ครับ ครับผม
สองคือฝ่าจะได้ทำงานแล้วต้องมาฝึกอีก
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องที่เสียเวลา
ครับ
นะครับแล้วแนวคิดดังกล่าวของอาจารย์นี้ได้ทำอย่างไรครับเกี่ยวเรื่องของการเรียนการสอนต่างๆพวกนี้
ในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเรื่องเฉพาะโรงเรียนเนี่ยคือให้กับบุคคลภายนอกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของตลาดแล้วกันนะผมจะเป็นเรื่องหลักสูตรพิมพ์ภาพก็มีหลักสูตรพิมพ์นามบัตรก็มีพิมพ์สติ๊กเกอร์ก็มีได้หลายอย่างทีเดียวนะครับอันนี้คือสอนบุคคลภายนอกทั่วไป
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ภายในนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องเราจะต้องคุยกันต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม แล้วเท่าที่ผมเห็นเนี่ยกลุ่มชัยบุญบราเดอร์เนี่ยเคยได้รับรางวัลมาตรฐานอุตสาหกรรมหลากหลายเลย
ครับ
ไม่ทราบมีอะไรอย่างไรบ้างครับอาจารย์ฮะ
รางวัลที่สำคัญผมคิดว่าผมก็มองเป็น2ด้านนะครับ1 ไปด้านคนดีก่อนแล้วกันก็จะมีรางวัลจรรยาบรรณดีเด่นหอการค้าไทย
ครับ ครับ
ครับอันที่2ก็เป็นบริษัท ธรรมาภิบาลจากสถาบัน SME
ครับ
รางวัลเกี่ยวกับทางด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ครับส่วนทางด้านการเป็นคนเก่งไม่ว่าจะเป็น รางวัลทางด้าน TQM จากท่านดร.คาโน่นะหรือรางวัล
อืม
คุณภาพแห่งชาติผมได้ระดับ
ครับ
TQC นะครับ
TQC ครับ
ครับหรือ SME Award ต่างๆพวกนี้สุดยอด SME ไทยนะฮะ
ครับ
ได้หลายอย่างผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นรางวัลที่มุ่งเน้นในการเป็นคนเก่งนะแต่อะไรก็ตามนะครับอยากจะเรียนท่านอาจารย์ภูชิตว่าเวลาผมไม่ขอรับรางวัลเนี่ยลึกแล้วผมไม่ต้องการรางวัล
ครับ ครับ
ครับคิดว่าผมต้องการอะไรครับ
จริงๆแล้วอาจารย์ต้องการอะไรครับ
นั่นแหละครับที่จริงแล้วผมอยากจะรู้ว่าผมมาถูกทางหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะนั้นทุกครั้งที่เวลาไปรับรางวัลเนี่ยจะมีคนบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาตรวจประเมินองค์กรของเรา
ครับ
ถ้าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ดีจริงๆองค์กรที่เก่งจริงๆเขาก็ให้รางวัลเราจุดประสงค์แล้วผมอยากจะได้รายงานป้อนกลับมากกว่านะฮะในหลายๆมุมมองของคนอื่นมากกว่าครับ
อืม เสมือนกับเป็นการประเมินในลักษณะ360องศาด้วย
ใช่ครับ
ให้สังคมประเมินเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับอาจารย์ครับผมไปครั้งที่แล้วที่ชัยบุญบราเดอร์เนี่ย เห็นชมรมบริหารบุคคลชายคลองไปจัดการสัมมนาอบรมที่นั่น
ครับ ครับ
อาจารย์มีมุมมองกับเรื่องของภาคีเครือข่ายที่เชื่อมต่อกับเรื่องงานบุคคลอย่างไร
ครับผมคิดว่าคุณภาพเนี่ยนะครับมันเกิดจากความร่วมมือมันไม่ได้เกิดจากการแข่งขัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีภาคีเครือข่ายแล้วเราแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนี่ยผมคิดว่าเป็นหัวใจที่สำคัญของความสำเร็จ
ครับ
นะครับเพราะเราก็พยายามทำตัวเป็นลักษณะเป็นแบบ น้ำไม่เต็มแก้ว
อือฮึครับ
นะครับถ้ามีอะไรดีกว่าแล้วก็ฟังเขานะครับหรืออะไรที่เรามีดีกว่าสามารถแนะนำเขามันก็จะดีนะ
ครับ
ผมโดยเฉพาะภาคีเครือข่ายในชุมชนชายคลองเนี่ย
อ่า
ก็เป็นตัวแทนจากผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลในหลายๆองค์การนะผมคิดว่าเราก็มีมุมมองซึ่งอาจจะแตกต่างกันเราก็แลกเปลี่ยนความรู้บางเรื่องเขาดีกับผมนะครับผมก็จำมาแล้วก็มาประยุกต์ใช้ทันทีบางเรื่องผมดี
ครับ ครับ
ผมอาจจะแตกต่างกับเขาใช่ไหมเขาก็จำแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ได้ทันทีนะเพราะฉะนั้นหัวใจของผมคิดเสมอว่าคุณภาพเนี่ยเกิดจากความร่วมมือไม่ได้เกิดจากการแข่งขัน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วเท่าที่ผมดูแนวคิดของท่านอาจารย์เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นแนวคิดที่ไม่ธรรมดาสำหรับสังคมไทยปัจจุบันนี้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะมองเฉพาะการแสวงหากำไร
ครับ
แต่ของอาจารย์นี่คือแบ่งปันเผื่อสังคมไปด้วย
ครับ
กลับคืนสังคมไม่พอนะครับเป็นเรียกว่าเป็นการสร้างเยาวชนสังคมพร้อมกับการทำงานภาคอุตสาหกรรมด้วย
ครับ
นะครับเขาเรียกแบ่งปันเชิงสังคมก็เดิมนั้นอาจจะเป็นลักษณะของ CSR แต่ของอาจารย์เนี่ยจะไปกึ่งๆคล้ายๆ SE ก็คือ Social Enterprise ในตัว
ครับ
นะครับครั้งที่แล้วได้มีโอกาสสัมผัสกับอาจารย์ดนัยจันเจ้าฉาย
ครับ
ดร.พิพัฒน์อีกท่านหนึ่งซึ่งมาให้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ
ว่าในเรื่องของGreen Ocean ก็ดี White Ocean ก็ดีเนี่ยนะครับซึ่งมันจะกลายเป็นนวัตกรรมส่วนหนึ่งขององค์การสังคมไทย นะครับแล้วต้นแบบต้นน้ำเนี่ยผมว่าไม่ได้อยู่ไกลเลยก็คือต้นแบบก็คือชัยบูรณ์บราเดอร์ก็เป็นต้นแบบส่วนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
นะครับอาจารย์ครับผมอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการการบริหารคนของอาจารย์ ทราบว่ามีเรื่องของ TQC ด้วย
ครับ
หมวด 5 ของมาตรฐาน TQA เนี่ยก็พูดถึงเรื่องคน
ครับ
อาจารย์เสริมสร้างอย่างไรจนได้รับรางวัลมาตรฐาน TQC
ผมอยากจะเรียนนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเหตุกับผลเนี่ยนะผลคือได้รับรางวัล
ครับ
นะครับแต่ผลมันเกิดจากเหตุเพราะนั้นผมต้องมาพัฒนาบุคลากรของผมก่อน
ครับ
นะวันนี้พูดถึงรางวัลเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติถ้าดูแล้วที่จริงแล้วมันเป็นชุดของคำถามคล้ายเป็นข้อสอบ
ครับ ครับ
ถามว่าคุณทำหรือยังคุณทำโน่นคุณทำนี่หรือยังต่างๆนะถ้าเราทำเราก็เขียนตอบเข้าไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลักๆแล้วอย่างที่ผมเรียนคือผมมุ่งที่พัฒนาคนผมก่อนโดยเฉพาะหมวด5อย่างที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้นี้นะครับผมคิดว่าหมวด5เนี่ยก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรบุคคล
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับมันก็จะมีชุดของคำถาม
อ่า
ตั้งแต่เรื่องของการสร้างความผูกพันของบุคลากรนะทำยังไงให้เขามีความสุขนะครับอยู่สุขกายสบายใจมีการพัฒนาการเรียนรู้ของบุคลากรต่างๆเป็นอย่างไรทันทีพูดง่ายหมวด5เนี่ยกำลังจะถามเกี่ยวว่าถ้ามีเพื่อนร่วมงานทำงานที่บริษัทเนี่ยอยากให้ทำงานด้วยใจหรือทำงานด้วยจ้าง
ครับ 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 อืม
นะครับผมว่า concept คือคงเป็นคนแบบนี้
ใจกับจ้าง
ใจกับจ้างนี่ต่างกันเยอะถ้าทำงานด้วยใจเนี่ยผมคิดว่ามันเต็มที่ทำทุกอย่างมันออกมาถ้าทำงานด้วยจ้างเนี่ยมันก็เท่านั้นเองใช่ไหมครับดูนาฬิกาเมื่อไหร่จะกลับบ้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นหมวด5เนี่ยคือชุดของคำถามแต่การที่จะได้ไปต่อคำถามเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยาวทันทีที่เราต้องพัฒนาบุคลากรต้องมีแผนงานต้องมีวิธีการต่างๆอีกมากมายทีเดียวนะ
ครับครับ อืม ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ครับครับ
ครับซึ่งผมก็ทำเรื่องพวกนี้ที่จริงแล้วก็ทำมาหลายปี
อ่า
นะครับพอไปสมัครรับรางวัลเราก็เอาเรื่องที่เราทำไปตอบคำถามเขาท่านเองครับ
ครับอาจารย์ใช้เวลานานขนาดไหนครับถึงได้มาตรฐาน TQC นะครับ
ที่จริงแล้วผมพัฒนาองค์กรมาเนี่ยมาเป็น10 ปีนะครับพูดก็ทำต่อเนื่องแต่มาเข้มข้นจริงๆเนี่ยอาจจะประมาณสัก
อืม ครับ
4-5 ปีนะฮะก่อนที่จะรับรางวัลนะ
ครับผม เพราะจริงๆแล้วผมดูแล้วมาตรฐานของ TQC กับ TQA เนี่ย
ครับ
หลายองค์การสำหรับปีที่ผ่านมาเราเคยเชิญเจ้าของบริษัทเข้ามาหลายที่นะหลายท่านเลยเท่าที่ทราบเนี่ยประมาณ10กว่าองค์กร
ครับ ครับ
ผมก็ได้มีการสัมผัสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ
สถานีทุนมนุษย์เราเนี่ยอาจารย์ฮะเราได้รับการเชื่อมต่อกับว่าในเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับ
เรามีมุมมองว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถพัฒนาเยาวชนสังคมระดับล่างได้เนี่ยนะครับ AEC ที่จะบอกว่าเปิดตลาดการค้าในอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับจากเดิม60กว่าล้านมาเป็น600ล้าน
ครับ
ทุกอย่างที่ผมสัมผัสและประมาณเกือบ50กว่าองค์กรอาจารย์ครับกลายเป็นว่ามีปัญหาเรื่องคน
ครับ ครับ
ทั้งเรื่องภาษาอังกฤษทั้งเรื่อง IT เทคโนโลยี
ครับ
ทั้งเรื่องทุนทางวัฒนธรรม
ครับ
นะครับตรงนี้กลายเป็นเรื่องการผสมผสาน
ครับ
แล้วผมก็เลยคุยกับทางผู้บริหารหลายท่านว่าชัยบูรณ์บราเดอร์เนี่ยเป็นต้นแบบ เป็นต้นน้ำของสังคมนะครับการที่เรียนเชิญอาจารย์มาเป็นการแบ่งปันว่าในเรื่องของ มุมมองแนวคิดต่างๆนะครับการสัมฤทธิ์ผลด้วยนะครับอาจารย์ครับ วันก่อนเนี่ยผมได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงเรื่องจรรยาบรรณ นะครับที่โชว์อยู่ด้านหน้าเนี่ย
ฮะ
วิธีการทำจรรยาบรรณของกลุ่มชัยบุญบราเธอร์ยังไม่พอนะมันจะมีเรื่องสมุดบันทึกคุณงามความดีของบุคลากรด้วย
ครับ
มีมุมยังไงแบบไหนครับอาจารย์
ครับที่จริงแล้วผมคิดว่าเรื่องของจรรยาบรรณเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะถ้าเรามองนะครับว่าองค์กรที่ดีกับองค์กรที่เก่ง
ครับ
อันไหนสำคัญกว่ากัน
ครับ ครับ
นะในมุมมองผมเนี่ยองค์กรที่ดีเนี่ยต้องมาก่อน
อืม
ถ้าเราดีแล้วเราเก่งด้วยเนี่ยคนก็อยากจะค้าขายกับเรา
ครับผม
ถ้าเราดีนะแต่ไม่ค่อยเก่งผมว่าคนก็ยังค้าขายกับเราเหมือนกันแต่ถ้าเราเก่งแล้วเราไม่ดีผมคิดว่าคงจะยากทันทีนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองเรื่องการเป็นคนดีเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะนี้หลักในการสร้างจรรยาบรรณขององค์กรนะครับเพราะว่าเริ่มเลยทันทีก่อนเลยเนี่ยต้องมีความศรัทธาก่อนมีความศรัทธาเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จถ้าเราไม่ศรัทธาในเรื่องของการเป็นคนดีต่างๆเนี่ยคงจะยาก
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
อย่างในองค์กรของผมก็ดีนะ
ครับ
และผู้บริหารต่างๆก็ดีเนี่ยก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ท่านประธานนะครับที่ก่อตั้งบริษัทมาเนี่ยคุณพ่อผมแล้วกันนะครับ
อืม ครับ ครับครับ
คุณพ่อผมก็สอนเลยนะครับ ว่าลูกจงทำตัวเป็นมือบนอย่าทำตัวเป็นมือล่าง นะครับเป็นมือบนหมายความว่าให้ผมมุมานะบากบั่นพยายามที่จะขวนขวายนะครับ
ครับ อืมครับ
พูดง่ายคือเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจุดสตาร์ทเลยจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ถ้าเราคิดจะเป็นคนที่ดีเรารู้จักที่จะต้องแบ่งปันคนอื่น
ครับ
นะครับเมื่อเราศรัทธาเราเลื่อมใสในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วผมก็ใช้หลักสี่ร่วมนะครับในการสร้างองค์กรให้เป็นจรรยาบรรณนะร่วมแรกคือต้องร่วมคิดก่อนนะคนเราเมื่อร่วมคิดนะครับอย่างเนี้ยอย่างที่ท่านอาจารย์หยิบให้ดูเมื่อกี้นี้คู่มือจรรยาบรรณเนี่ยผมมีการจัดระดมสมองนะครับแล้วก็ถามว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในองค์กรของผม
ครับ อืม ครับครับ อืม คือวิเคราะห์กันเลยเต็มที่เลยทำสวอตกันเลยฮะอาจารย์ครับ
ก็ อาจจะไม่ถึงขั้นสวอต
อืม
อาจจะไม่ถึงขั้นสวอตครับก็เพียงแต่ว่าถามความคิดเห็น
อืม
ถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริหารเนี่ยคุณควรทำอะไรกับลูกค้ากับคู่แข่งหรือคุณเป็นพนักงานฝ่ายขายฝ่ายบัญชีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำทุกคนก็เขียนบัตรความคิดมาผมก็มารวบรวมอะไรที่เหมือนกันผมก็นับหนึ่งอะไรที่ไม่มีผมก็เขียนเพิ่มเติมขึ้นไป
ครับ อ่า ครับ ครับ
ก็ได้เล่มนี้ออกมาเพราะนั่นหลักการคือทุกคนร่วมกันคิด
ครับ
เมื่อเราแจกเล่มนี้ออกไปทุกคนก็มองอ๋อข้อนี้ผมเขียนครับอ๋อข้อนี้เราเขียนครับมันก็เกิดการยอมรับเพราะถ้าเราร่วมคิดก่อนร่วมทำเนี่ยมันจะไม่ยากพอคนเราร่วมทำปั๊บร่วมรักษาก็จะตามมานะจะรักษาไว้เพราะมันเป็นสิ่งที่เราคิดเป็นสิ่งที่เราทำ
ครับ อืม ครับ
สุดท้ายก็ไปจบที่ร่วมพัฒนานะ
อืม
ผมคิดว่าผมก็ใช้หลักสี่ร่วมในการจัดการองค์กรในเรื่องของจรรยาบรรณ
ครับ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะท่านผู้ชมครับเพราะว่าถ้าหากแนวคิดเดิมๆที่ทางท่านผู้ชมคงรู้แล้วเนี่ยก็คือถ้าเกิดผู้นำไม่เป็นผู้คิดริเริ่มก่อนบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จผลเนี่ยก็จะไม่เกิด
ครับ
นะครับหรืออาจจะเขียนมาแล้วก็ไม่สามารถจะทำตามที่นโยบายกำหนดไว้ได้
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับช่วงต่อไปเนี่ยเราจะได้รู้บทบาทหน้าที่ของผู้ชายคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นช่วงของต้นแบบทุนอย่างแท้จริงณขณะนี้เองเราเจอแล้วนะฮะว่าต้นแบบต้นน้ำและก็แม่พิมพ์ที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรขอพักสักครู่ครับ